สวัสดีครับ ช่วงนี้มาติดตามข่าวประชาสัมพันธ์ จากสำนักข่าวต้นกล้านิวส์กับผม เพชรเด็กชายคุณาจ่างสี หัวข้อข่าวในวันนี้ ประกวดถ่ายภาพหรือคลิปวิดีโอ A Place Called Home ครั้งที่ 3 หัวข้อสวยอยู่ได้ ความสวยงามที่อาศัยอยู่ได้ Asset ร่วมกับ Thing of Living ขอเชิญผู้สนใจสมัครเข้าร่วมการประกวดถ่ายภาพหรือคลิปวิดีโอ ชิงรางวัลรวมกว่า 240,000 บาท พร้อมประกาศนียบัตร และสิทธิประโยชน์เพื่อเผยแพร่ผลงาน คุณสมบัติของผู้สมัครกิจกรรม บุคคลทั่วไปไม่จำกัดอายุ เพศ สามารถเข้าร่วมส่งผลงานหรือคลิปวิดีโอในความหมายของสวยอยู่ได้ ความสวยงามที่อาศัยอยู่ได้จำนวน 5 ชิ้นผลงาน เลือกส่งได้ 1 ประเภท ที่แกรนด์บางกอก บูเลอวาร์ด รามอินทรา เกษตรนวมินทร์ เดอะเจนทรี เกษตรนวมินทร์ บางกอกบูเลอวาร์ด รามอินทรา 109 เวนิวไอดี รามอินทรา มีนบุรี เปิดรับสมัครแล้ววันนี้ถึงวันที่ 10 เมษายน 2567 จัดกิจกรรมวันเสาร์ที่ 27 เมษายน 2567 ประเภทรางวัลการประกวด Best Photography 1 รางวัล มูลค่า 20,000 บาท พร้อมประกาศนียบัตร Best Short คลิปวิดีโอ 1 รางวัล มูลค่า 20,000 บาท พร้อมประกาศนียบัตร Popular Vote ประเภทภาพถ่ายจำนวน 1 รางวัล และประเภทคลิปวิดีโอจำนวน 1 รางวัล มูลค่า 20,000 บาท พร้อมประกาศนียบัตร และอื่นๆ อีกมากมาย ถ้าสนใจสามารถติดต่อสอบถามเพจ Facebook Thing of Living จบข่าวผมเพชรเด็กชายคุณาแจ้งศรีรายงานครับ สามารถติดตามข่าวประชาสัมพันธ์ได้จากสำนักข่าวต้นกล้านิวส์ใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ